โอเคทุกคนวันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ตัวเราอะตัวเราที่เราเห็นในกระจกเนี่ยที่เราเห็นหล่อๆสวยๆในกระจกกันเนี่ย เรารู้จักมันดีแค่ไหน คือเราตั้งแต่เราเกิดมาใช่ไหมเราก็รู้แค่ว่าเฮ้ยเราจะต้องไปเรียนไปทำงานแล้วก็เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว แค่นี้เองเหรอ คือจริงๆแล้วสิ่งที่เราจะต้องรู้จักมากที่สุดคือรู้จักตัวเอง ว่าตัวของเราเนี่ยร่างกายของเราความคิดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆมันใช้ยังไง ไม่มีใครสอนใช่ไหม ว่าแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดีมันโกรธได้วะทำไมอยู่ดีมันน้อยใจได้ทำไมอยู่ดีมัน คิดไม่หยุดเลยมันมีวิธีควบคุมมันไหมมันมีใครสอนไหมไม่มีนะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกเลยว่าพวกวิธีควบคุมอารมณ์ความคิดความรู้สึก อ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ตามความคิดตามอารมณ์ให้ทันอารมณ์นั้นจะไม่เกิดอย่างเช่น คุณกำลังกลัวมากๆอย่างเช่นคุณต้องลงไปปิดไฟหรือว่าต้องไปสถานที่ที่มันดึกๆเนาะมืดๆเปลี่ยวๆแล้วคุณต้องไปคนเดียว คุณกลัวคุณกลัวแบบฟัง The Shock อะไรบ่อยๆก็กลัวอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันก็จะจินตนาการแล้วความคิดก็จะแต่งเรื่องตามปกติตามสิ่งที่คุณเคยฟังหรือสิ่งที่คุณ เสพมานะ มันก็สามารถแต่งเรื่องเฮ้ยผีมีผีแน่ๆเลยนู่นนี่นั่นคุณก็จะกลัว วิธีระงับความกลัวกลัวผี คุณต้องพูดเลยว่าพูดในใจเลยนะว่าฉันกำลังรู้สึกกลัวกลัวผี ความรู้สึกกลัวนั้นมันจะค่อยๆ drop ลง drop ลง drop ลงแล้วเราต้องเสริมตัวเองไปด้วยว่าฉันมั่นใจฉันมั่นใจฉันกำลังรู้สึกกลัวแต่ฉันมั่นใจและความมั่นใจนั้นอ่ะมันจะดันอารมณ์ขึ้นมาให้เราไม่กลัวมากอันนี้ทุกคนสามารถเซฟคลิปนี้ลองทำดูได้เลยนะทุกคนแล้วก็ อารมณ์โกรธเนี่ยอย่างเช่นมีใครมาทำอะไรให้คุณแบบโมโหอีนี่ทำอะไรไม่ถูกใจกูเลย กูโมโหมากมันไม่ได้ดั่งใจ คุณต้องบอกตัวเองว่า ฉันกำลังโมโหเพราะคนคนนี้ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ พูดสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนั้นอย่างเช่นเราพูดว่าฉันกำลังรู้สึกโมโหอยู่ โมโหเพราะว่ามีคนมาทำอะไรที่มันไม่ถูก เห็นแล้วมันขัดใจอ่ะคุณต้องพูดพอพูดปุ๊บอารมณ์ที่มันโกรธปุ๊บมันพอมันดันขึ้นมันจะ drop ลง drop ลง drop ลงมาพออารมณ์มันจะขึ้นมาควบคุมเราใช่ไหมพอเราพูดว่าตอนนี้ฉันกำลังโกรธ อารมณ์โกรธมันจะค่อย drop ลงอ่ะ อารมณ์นอยเหมือนกันคุณต้องพูดสิ่งที่คุณรู้สึกตอนนั้น ตอนนี้ฉันกำลังน้อยใจฉันกำลังเศร้าเพราะว่ามีคนมาพูดไม่ดีกับฉันมีคนว่าฉัน มีคนมาว่าคุณปุ๊บคุณนอยคุณนอยมากๆคุณพูดเลยว่าตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกนอย อารมณ์นอยอารมณ์เสียใจที่มันขึ้นมาควบคุมคุณมันจะค่อยๆ drop ลงเพราะว่าคุณรู้ทันมัน ว่าตอนเนี้ย อันนี้คือการรู้ตัว ว่าร่างกายเราอ่ะมันจริงๆอ่ะถ้าเราไม่รู้ตัวเลยนะมันจะครอบงำอารมณ์มันจะครอบงำให้เรากลายเป็นนางยักษ์กลายเป็นอะไรที่มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆนะทุกคนอ่ะอย่างเช่น คุณดีใจมากๆ คุณดีใจมากๆ คุณทำอะไรสำเร็จแล้วคุณดีใจมาก คุณต้องบอกตัวเองว่าตอนนี้ฉันกำลังดีใจ ตอนนี้ฉันกำลังดีใจ และอารมณ์ดีใจที่มันแบบเลเวลสูงๆอ่ะ เราอารมณ์ดีใจที่มันแบบครอบงำคุณอยู่ มันจะค่อยๆ drop ลง drop ลง drop ลง ยิ่งบอกว่าดีใจเพราะเหตุผลอะไร กลัวเพราะเหตุผลอะไร เศร้าเพราะอะไร มันจะยิ่ง drop ลง drop ลง drop ลง อารมณ์เหล่านี้จะไม่สามารถควบคุมคุณได้ เพราะว่าคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ แต่ถ้าคุณกำลังเศร้า โอ้โห ร้องไห้แทบตาย แล้วคุณไม่บอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังร้องไห้ เพราะจุดๆๆ อารมณ์ร้องไห้ อารมณ์เศร้าจะครอบงำคุณเป็นชั่วโมง คุณจะร้องไห้ไม่หยุดนะ แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันกำลังเสียใจ ฉันกำลังร้องไห้ ฉันกำลังเศร้าเรื่องจุดๆๆ มันจะไม่สามารถครอบงำเราได้เลย เพราะว่าเรารู้ตัวเองนะทุกคน อ่ะลองไปทำดูอ่ะยกตัวอย่างอีกรอบหนึ่งนะ ฉันนอยมาก ฉันเศร้ามาก ฉันเสียใจมาก คุณบอกตัวเองตอนนี้ฉันกำลังเสียใจ เพราะว่ามีคนมาพูดไม่ดีกับฉัน อารมณ์ความเสียใจจะลดลงทันที ไม่เชื่อลองไปสังเกตได้เลย ทุกอารมณ์ทุกความรู้สึกเลยนะทุกคน คุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ เช่นคุณดีใจมากๆ คุณบอกตัวเอง ฉันกำลังดีใจอยู่ เพราะฉันสอบผ่าน ความดีใจจะค่อยๆลดลง กลายเป็นการรู้ตัวว่าเรากำลังดีใจ จริงนะทุกคน อันนี้คือการรู้ทันอารมณ์ รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความรู้สึก ความรู้สึกนั้นไม่ทำงานนะ ลองไปใช้ดูได้เลยนะทุกคน อันนี้มันเป็นอะไรที่ไม่มีใครสอน คุณเรียนที่ไหนก็ไม่มีใครมาสอนคุณว่าคุณต้องรู้จักวิธี เฮ้ยร่างกายเราอ่ะมันอยู่ได้กับเรามาตั้งแต่เกิดทำไมเราไม่รู้จักวิธีควบคุมมันวะ เออเนี่ยแหละ คุณต้องรู้จักควบคุมมันนะ